ใช้หมัดใช้เท้าแลก
แล้วก็ไอ้นั่นไอ้อะไรเรื่องนิมิตตอนที่กู
แม่นเชื่ออยู่
เออแล้วก็
ดีอยู่
เออแล้วก็ไอ้นี่อยู่ไอ้ ถ้าว่ากูไม่แม่นมึงโทรศัพท์ไปถามเขาดูอีกทีนะ
จากเลือด
โอกระ03ไอ้วอนกระ005 <laughs> เออโบ02ไอ้บอยบอล03ไอ้เสกสรรไอ้เล็กนั่น500
อ่า โอเค
<laughs> เออ
โชคดีเพื่อน
ครับครับครับ
ที่รัก
เลือดนักสู้มวยไทย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เรียกหนูว่าอะไรนะ
ที่รัก
อืม
พี่คะที่รักหนูมีคำถามจะ มีคนหลบกล้อง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีพี่สวัสดีเพื่อน
เป็นไงสบายดี
แล้ว เออไปดีแล้วมึงไงมาจะกลับอ่ะ
กูน่ะสิงหาไปปลายอ่ะ
อ๋อสิงหาไปปลายต้นต้นไม่ได้เหรอ
นะ
ต้นต้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ดิเดี๋ยวอยู่เก็บตังค์เพราะต้นเดือนสิงหามันมีอีกหลายที่อยู่
เออเก็บมาเผื่อกูมั่งไงกูไม่ตาตกงานอยู่เนี่ยอืม
เออ เดี๋ยวกลับไปแล้วค่อยลงมานั่งกิน
เออกูตกงานอยู่มึงรู้ป่ะเนี่ย
ฮะ
กูก็ตกงานอยู่เมียกูก็ป่วยไปโรงพยาบาลเกือบทุกวันเนี่ยเฮ้ย
เออเอาแล้วเมียเป็นไรอ่ะ
เมียเป็นมะเร็งเป็นมะเร็ง
มะเร็งอะไรปะ
มะเร็งเต้านมตัดออกไปข้างนึงกูมีเมียนมข้างเดียวเว้ย
อืม
อืมอืมมึงรู้จักไหมตัด <laughs> ผ่าตัดไปแล้วกูก็พูดตรงๆเลยเออนี่อยู่กับมอสอยู่กำลังคุยกันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวมานั่งคุยกัน
ที่รัก
เออเดี๋ยวมึงมาไม่เป็นไรอันนี้มันมาไอ้ถ่ายกับพี่มิงเฉยๆนี่ถ่ายไปพี่มิงนี่
อ่าอ่า
สบายดีเพื่อน ว่ากูเลิกกินแล้วมึงไม่อยู่
อืม
เลิกกิน
เออ
อ๋อเลิก
เออ ก็เพื่อนไม่อยู่จะไปกินทำไม
อ่า
ไม่มีเพื่อนกิน
ไม่มีเพื่อนกิน
ดีแล้วหยุดอย่าไปเดินกินจะหยุดกินเอา
เออ อ่า เดี๋ยวกินไม่ลง
หยุดกินนะดีสุด เดิน
โอเคโอเคโอเคสบายดีนะ
สบายดีเดี๋ยวผมกลับนู่นน่ะ สิงหา
โอเคเขาเจอกันเจอกันอีกหลายวัน
โอเค
อืม
ที่รักค่ะคือตอนนี้เรากำลังเดี๋ยวให้ดู
สอบสอบ
ให้ดู นี่คุยกับพี่ม่านอยู่นะคะ ตอนเนี้ย
ฮะ
ตอนเนี้ยหนูกำลัง จะเอ่ยชื่อนักมวยยุคพี่มา แล้วก็ให้ลุงลานเป็นคนบอกพศเกิดเขา แต่ตอนเนี้ยหนูใช้สมุดเล่มเนี้ยของพี่อะหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว หนูนึกไม่ออกแล้ว แต่ว่าหนูยังคิดว่ามันยังไม่100%มันยังต้องมีอีก พี่มีแบบเอ่ยมาให้หน่อยค่ะ มีไหมคะ
มาพี่ยังมีนะก็มีพวกพี่ประเด็นตึกมีต้องขาวทองอะไรพวกเนี้ย
ลุงตอบเลยค่ะ
ประเด็นศึกเกิด500
มีประเด็นตึกเกิด00 2500
เออ 500 00มันก็ถูกแล้วไง
500ถามจริงอ่ะ
มิง99รู้แล้วคุยกันแล้ว
อ๋อ99เหรอ
เออ
ที่รักพี่ยกโทรศัพท์พี่ยกโทรศัพท์ขึ้นอีกหน่อยนึงเสียงไม่ค่อยได้ยินของพี่อะค่ะ
ชาน้อยอ่ะ
พูด
วิชาน้อยอ่ะ
วิชาได้2491
อ๋อมันรู้จริงดีว่ะ
เอออ่ะแล้ว
เดี๋ยว
ถามที่เคยชกกับมึงใครใครบ้างบอกดิ
แป๊บนึงนะหนู
ฮะ
อ่ะ หนูปิดกล้องแล้ว
อืม
อ่ะ
ไม่ได้ปิดคนปิด
หนูปิดอะของหนูไง
เออที่ชกกับมึงอะมีใครบ้างบอกดิกูจะบอกอายุไอ้พศถูกไหม
ตั้งแต่นูนเลยนะ
เอาเลยที่รัก
ตั้งแต่ดังๆอะช่วงดังที่เราที่มา
ไ
ตั้งแต่
ม่ต้องเกรงใจ
มานอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
อนุมาน
อันตั้งแต่รุ่นพวกนี้แหละรุ่นว่าบางครั้งน้อยน้อยมาเนี่ยแหละ เออ
อนุมานนี่ศูนย์อะไรวะ02ป่ะ
อนุมานไม่ถึงสุมานมัน04อ่ะ
ที่รักพี่บอกชื่อนักมวยเฉยๆเดี๋ยวลุงลานจะบอกพศเกิดเองค่ะ
ธานีน้อยศักดิ์นิรันดร์
เพราะว่า ถ้าลุงลานผิดถ้าพี่เอ่ยชื่อนักมวยมาถ้าลุงลานผิดนี่คือเตะเป้านะ
อืม
พี่ต้องคิดดีๆนะลุงลานสิเมื่อกี้ลุงมิงก็เตะไปแล้วยกนึง เอาพี่ต้องช่วย
ไอ้หา นั่งนั่งหอบ
เดี๋ยวเอาก็ตายพอดี
คิด
นั่งหอบก็ตายนะ
คิด คิดยุคของพี่ออกมาที่รัก
ยุคตอนช่วงดังๆอ่ะช่วงดังที่มึงต่อยมาเนี่ยรุ่น
ก็มีไอ้พวกนี้เราก็พอรู้อย่างสมิงหนุ่ม
เออเออสมิงนุ่ม
หนองคายพระหัส
เอออันนี้ก็ตอบถูกหมดแล้ว
กิติ
เออในใจกูบอกอีกทีก็ได้อะพวกเนี้ย
แต่กูรู้อยู่กูจำปีเกิดมวยแม่นอยู่พรสวรรค์นั่นเอง
เฮ้ยหัวเว้ยหัวเว้ย
เอาหัวแม่พรสวรรค์นะ
หัว หัวแม่นหัวแม่น
หัวสวรรค์ได้ยังไง
<laughs> เออหัวสวรรค์ <laughs> เออเอาจริงๆอะที่บอกว่าไอ้ที่ต่อยรุ่นพวกเราไงที่ไม่เคยต่อยหรือต่อยกับเราอะไรเงี้ย ทีนี้
ก็รุ่นนั้นก็เนี่ย
อืมที่
ก็อ่านมา2-3 ปี
เออใช่ไม่รุ่นเยอะ มากๆก็จริงอยู่แต่ว่าเราเคยอ่านประวัติเขาไงอ่านประวัติแล้วมันจำได้มันอยู่ในหัวไงสมอง
อืมอืมอืมแสดงว่าความจำยังเป็นเลิศ
โอเคแปลว่าพี่ไม่พูดละ
อ้าว มึง ก็แสดงว่ากู อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
อันดับหนึ่งเรื่องความจำไอ้ต้อยสอง
ไอ้ต้อยจำอะไรไอ้ต้อยอ่ะ
ไอ้ต้อยก็จำแต่เรื่องอดีตของมันนะเด็ก
เออแค่นั้นแหละต้อยรู้อยู่นิสัยแม่งแค่นั้นแหละ
น้องมิงนั่ง
มึง
ข้างลุงได้เลยนะคะ
จะมีอะไรไงพวกนั้นเออมึงฟังกูดิฟังกูดิ
นั่งคุยกันได้
เดี๋ยว นี่นั่งกับพี่เบงเนี่ยด้วยกันนั่นแหละ แต่คนไปชิด
ถามจริงว่าตอนนี้กองถ่ายก็เปิดยัง
ยัง สิ้นเดือน
ยังอ่ะ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนเหรอ
อืม ยังมี
นั่นแหละเดี๋ยวให้กูเก็บตังค์อีกสักเดือน
ยัง
อืม
มีค้างอยู่อ่ะม่านยังมีค้างละครยังค้างอยู่อ่ะ มีไหม
อ่า
มีค่ะชาติพยัคฆ์
อ๋อ
เก็บเงินเก็บเงินเดือนเก็บเงินเยอะๆนะเดี๋ยว แบ่งกันใช้บ้างทีเนี้ย
เออเดี๋ยวกูกลับไปก่อนเดี๋ยวนัดเจอกัน
โอเคได้ไม่เป็นไรก็คุยกับ
อ่าโอเค
มอสก็คุยแล้ว
ที่รัก
เดี๋ยว
บอก
พี่ขอบคุณ
เจอกันนะนี่กลับไปแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกัน
รู้เข้าใจอยู่ไอ้วันนี้จะมาเพราะว่ามันยังไงไม่รู้เห็นมอสเขาก็
ขอบคุณลุงให้หนูด้วยสิ
เลยพาพี่มิงมาไง มึงจะสูบบุหรี่หาเหม็นชิบหาย
นะคุยเรื่องอดีตกันไปเลยคนอยากรู้อยู่
คุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
เรื่องต่อยตอนสมัยต่อยกันน่ะ ก็คุยกับเปเหระไป
อ่า ก็กูต่อยใครกูก็จำได้อยู่แต่กูไม่ได้เขียนประวัติเหมือนมึงหรอกแต่ว่า ไอ้เพราะจำได้เพราะอะไรว่ามันพศคนเราที่มวยดังๆปุ๊บนี่เราจะจำพศได้เลยใช่ไหมล่ะ
เออ
มันอยู่ในสมองหมดกูไม่ใช่ว่าจำได้แค่พศนักมวยนะเว้ยดารานักร้องกูจำเยอะมากแล้ว
ต้องไปจำของเขาทำไมอ่ะดารา
กู ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ เคยอ่านหนังสือแล้วมันจำได้ไง
อ่า
เออแล้วก็ว่าพุ่มพวงตายวันไหนเกิดวันไหน
รู้ไปหมด
รู้ไปหมดอ่ะ
จำจำขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออ เออนี่กู มันระดับเลยมีระดับนี่เลยไงบอก
เอออย่างนั้นต้องไปออกรายการในพวกนี้แล้ว
ก็นั่นแหละกูไอ้น้องน้องแกะถอดรหัสเนี่ยจะเอากูไปออกไอ้ความจำที่อะไรนะที่สถานีอะไรเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้เหรอลุงหรือยังไง
ใช่มั้งอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะความจำ
ไม่ใช่
ก็ถ้าแกะถอดรหัสมันเกิดศูนย์แกะที่ภาคมวยใช่ไหมเกิด2506ใช่ไหม
อ่า
2506แล้วพี่เปียก2492เนี่ยเปียกประจีนเราเนี่ย
เปียกปัจจีนนะเปียกปัจจีนนะ
เออ เอ อ 72 ปีอืม
อ๋อนั่น
เออ
แกบอกพี่ชีพเนี่ย
เอาพิชีพ91ไง เออแกพิชีพอะไรพิชีพแกกว่าปีหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ่อนชีพปี
อืมมึงก็มั่วไปแล้วนะ
ไม่กูคิดว่าพี่ชีพก็93อ๋อเก้า
<laughs> 91 91เออพี่ไก่ 97
เก้า เก้า พี่หมู
พี่หมู 94
เก้า เก้าสี่
เออ
94กับพี่หมูอ่อนกว่าพี่ชีพสองสามปี
เห็นไหมว่าเห็นกล่องไหมบ่
เออ ก็พี่พกพี่พุทธเนี่ยก็95
อ่า
เออพี่ไก่ก็97
อืม 97ใช่
นรงค์น้อย500เผด็จศึก500
อืม
แล้วก็พี่ชันชัยมุพุรบาอะไร
พี่เหียว
มิวสิก
พี่เมียนั่นก็500
500พี่เต้
เออ พี่เต้99แม่นไหมแม่นยังแม่นยัง
แม่นแม่นแม่นอยู่
เออถ้าไม่แม่นมึงโทรศัพท์ไปถามกันเลยทุกคนที่กูบอกมึง
หยกเพชรลุงตุ่ม
เออ
เออ แต่กล้องตอนนี้
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แต่กล้องตอนนี้ก็สามารถในกูหลับตาพูดก็ถูก
อ่า
วันเดือนปีเกิดอะไรมา
ต้องจำแม่นอยู่แล้วแหละวันเดือนปีเกิดกูอะ
ไม่ใช่ไอ้ของมึงไอ้ของมึงพิเศษต่างหากอยู่แล้วแต่ของคนอื่นน่ะ อย่างพวกไอ้เอาใหม่ๆเดี๋ยวมึงอยู่กับไอ้อะไรได้ ไอ้ชัดชัยไผ่สีทองอ่ะพศอะไรรู้อ่ะ
ชัดชัยไป
อ่ะ
ไอ้ชัดชัยนี่นะ
เออสามารถสอง
มันไม่รู้ไอ้พวกนี้กูไม่รู้อ่ะ
ชาญชัยภูลอ่า
ลูกน้องมึงแท้ๆมึงยังไม่รู้ใช่ไหมมึงสู้กูไม่ได้อย่างนั้นนะ
มันหนึ่งกว่าเท่าไหร่22นี่แหละ
17
7นะอ๋อ
เออ หาต้องกู้ให้กูสอนมึงไง
ไม่รู้ไอ้พวกนี้กูไม่รู้อายุมันหรอก
อืมมันต้องจำไปมั่งดิ
สอนสิงห์นี่กูไม่รู้อายุไอ้สอนสิงห์น่าจะอ่อนกว่ากู2
อ่า
ปีเปล่า
ไอ้สอนศิลป์มันรุ่นเดียว505 05เหมือนกัน
05เหรอ
เออกูอ่านประวัติหมดแล้วอ่านประวัติแล้วกูยังพูดบอกไง
เพื่อนเขาคุยกัน
อย่างพวก05กับพวก มีมึงไอ้
ไม่รู้หรอก
แม้ไอ้05มีมึงมีไอ้เชียนมีไอ้พวกนี้แหละเชียนไอ้เชา
ไอ้นะ
เชาแล้วก็ไอ้นี่แหละ
บางคาน้อย
ไอ้บางคาน้อย06
เฮ้ย
ไอ้พยับน้อยที่ตายไปน่ะ04
อ๋อพยักน้อย04
เออแล้วก็ไอ้นั่นไอ้อะไรเรื่องนิมิตสอนที่คุณนั่นก็06นะพวกเนี้ยบางคาน้อยก็06พร้อมกันพวกนี้ ไอ้ราชบุตร04พวกรุ่นเนี้ย แม่นยัง
แม่นแม่นเชื่ออยู่
เออแล้วก็
ความจำดีอยู่
เออแล้วก็ไอ้นี่อยู่ไอ้ขาวไอ้ขาวก็02ไอ้โซฟก็02ถ้าว่ากูไม่แม่นมึงโทรศัพท์ไปถามเขาดูอีกทีนะ
เอออันไหนถ้ากูไม่เชื่อกูโทรถาม
เอาจริงเออ ไอโวก็03ไอวอนก็005
ไอ้โวเว02เหรอ
ไอโว03มึงอย่าเถียงกูห้ามเถียงกูกูบอกมึงมึงต้องฟังกู
เออกูไม่เถียง
เออโว02ไอบอยวอน03ไอ อะไร ไอตัวเล็กไออะไรไอพูดลาบนะ04
โอ้
ไอเสกสรรไอเล็กนั่น500
เฮ้ยเสกสรร
ศู500 500 500มึงไม่ต้องเถียงกูบอก500 500นี่
เออ โอเค นั่นแหละแล้วเดี๋ยวให้กลับไปคุยกัน
เออ โอเคโอเคเอาเข้าใจเพื่อน
ต้องไก่ลวกกินก่อน
เออโอเคโชคดีนะเพื่อน
โชคดีเพื่อน
ครับครับครับ
ดีนะ